และพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อเพ็ญศรีมงคลชาติไทยอายุ 59 ปี วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง เข้าใจยากค่ะ เหตุการณ์คือมีความกังวลคือมีความไม่เข้าใจในเรื่องการส่งการบ้านของแต่ละห้อง ตกลงแล้วให้ส่ง กี่ห้องกี่ครั้งกี่วันไม่เข้าใจ ทุกข์ กังวล ตกลงแล้วให้ส่งกี่ห้องสมุทัยชอบถ้าเรามีความเข้าใจ ชังที่เรายังไม่เข้าใจมากพอว่าเราต้องส่งการบ้านกี่ห้อง นิโรธไม่ยึดจะมีความเข้าใจมากหรือน้อยณตอนนี้ก็วาง ไม่ชอบไม่ชังมรรค ก็จับได้ว่ามีความกังวลเกิดขึ้น ก็มาพิจารณาตามความเป็นจริงในเมื่อตนเองยังไม่เข้าใจณตอนนั้นก็มีความยินดียอมรับกล้ารับ เพราะว่าช่วงนั้นเราอาจจะแบบว่ามีธุระอะไรที่แบบว่าไม่ได้เข้ามาฟังรายการตลอด แล้วกล้ารับ ในข้อบกพร่องนี้ ก็ได้มาคิดได้ว่าเรามีหมู่มิตรดีก็ได้เข้าไปปรึกษากับหมู่ ท่านก็ให้ปัญญาความรู้ความเข้าใจ และก็ได้มาฟังทางสื่อขออนุญาตเอ่ยนามนะคะก็เห็นท่านด็อกเตอร์นิดหน่อยกับท่านด็อกเตอร์เฉงก็พูดอยู่อย่างบ่อยเหมือนกันแต่ช่วงนั้นเราอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าฟังไปธุระก็เลยช่วงนี้ก็เลยพยายามมาตั้งใจฟังก็เห็นท่านด็อกเตอร์ทั้งสองก็ออกมาพูดอย่างบ่อยก็ได้ความรู้ครบก็เลย สบายใจวางใจได้ว่าโอเคเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะต้องขอขอบคุณครูรุและหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะที่ให้ความรู้ สรุปใจก็โล่งสบายเบาค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเป็นการบ้านที่ดีเลยนะคะส่งการบ้านเรื่องความกังวลเรื่องที่จะส่งการบ้านค่ะดร.ผุษดี
เอ๊ะ ก็จะบอกว่านะคะ ทุกครั้งที่เถียงพูดเนี่ยเถียงก็รู้สึกเหมือนกันเอ๊ะเราสร้างวิบากทำให้คน สับสนไหมเนี่ย จะบอกว่านะคะแต่ละครั้งที่พูดเนี่ยมันมีการอัปเดตด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่ฟังเมื่อวานกับคนที่ฟังวันนี้เนี่ยเอ๊ะเหมือนเมื่อวานเข้าใจทำไมวันนี้ไม่เข้าใจอีกแล้วมันมีการเปลี่ยนบ้างเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ อย่างที่อาจารย์หมอเขียวบอกนะคะไม่ว่าจะกังวลเข้าใจไม่เข้าใจด้วยวิบากหรืออะไรต่างๆนานานะคะหลายเรื่องหลายตอนเนี่ยถ้าเรา พ้นทุกข์ได้นะคะ กล้าไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวที่จะต้องส่งการบ้านได้หรือไม่ได้นะคะ ก็ส่งตามที่เราจะส่งกันแหละค่ะ
ค่ะ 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 สาธุค่ะ
ค่ะ ถ้าประเด็นความกล้าก็คือเรามีเหตุก็คือความกลัวใช่ไหมคะ ความกลัวเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ของเราเนี่ย กลัวตรงหวั่นไหวตรงที่เราไม่รู้ข้อมูลการส่งการบ้านว่าจะทำอย่างไรเนี่ยค่ะ ตรงคำว่ากล้านี้เราก็จะเป็นว่า กล้าที่จะ รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ แต่เราก็ลงมือทำนะคะ ลงมือทำก็คือเราก็ปฏิบัติอยู่ในหมู่นี่แหละ ติดตามอยู่ในหมู่เนี่ย ถ้าวิบากดีเขาก็จะให้เราเข้าใจได้ ถ้าวิบากร้ายมานะคะ มีการพูดกัน มันก็จะไม่ได้เข้าใจนะคะ บางครั้งเนี่ย ดร.เฉงอาจจะพูดอยู่ เราก็ฟังอยู่ ฟังข้อความเดียวกันเนี่ย ถ้าวิบากดีมาฟังเข้าใจได้ราบรื่นนะคะ พอวิบากร้ายมาเนี่ย มันก็จะมีเหตุให้เราไม่เข้าใจได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นน่ะเราก็ยินดียอมรับกับวิบากดีร้ายของเรานี่แหละ อยู่กับปัจจุบันของเรารู้เท่าไหร่ เราก็ยินดีกับสิ่งที่เรารู้เท่านั้น อย่างนี้เราก็จะผาสุก แต่คุณเพ็ญศรีก็ทำได้แล้วนะคะ อยู่ได้ด้วยความยินดีแล้ว จะรู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเราจะต้องรู้ทั้งหมด ค่ะ เพราะว่านี่แบบดร.ผุษดีบอกไงคะว่า บางครั้งรู้วันนั้นน่ะ อัปเดตมาวันต่อมาเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ แต่เราก็ผาสุกได้นะคะ เดี๋ยวเราฟังต่อไปวิบากดีมาเราก็จะได้ยินข้อความนั้นเองแหละค่ะ เรื่องของข้อมูลต่างๆ นี่มันมีวิบากดีร้ายจริงๆนะคะ ก็เลยมีว่าบางท่านบอกว่าก็ฟังอาจารย์หมอเขียวบรรยายมาตลอดเลย 7-8 ปี คำนี้ทำไมไม่เคยได้ยินอาจารย์พูดเลย ทั้งๆที่อาจารย์ก็พูดมาตลอดนะคะ วิบากดีวิบากร้ายของเราเขาสังเคราะห์กันให้เรายังไม่ได้ยินคำนี้ บางทีเราได้ยินก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เป็นประโยชน์กับเราก็ได้ แต่พอเราได้ยินครั้งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเราอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นวิบากดีของเราที่ให้เราได้ยินช้า อย่างนี้ก็เป็นได้อีกค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะรู้ช้ารู้เร็ว หรือว่าเข้าใจไม่เข้าใจ ตอนนี้เราก็ผาสุกได้นะคะ ค่ะ เป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นด้วยนะคะ นักศึกษาท่านอื่นๆ ท่านใดที่มีความกังวลอยู่ก็ดูการบ้านคุณเพ็ญศรีเป็นตัวอย่างนะคะ อาเพ็ญศรีได้มาแบ่งปันแล้วก็คิดอย่างไรทำให้ไม่ทุกข์ใจกับเรื่องนี้ค่ะ
ทุกเส้นทางของการส่งการบ้านมีโจทย์ได้หมดเลยนะคะ นอกจากโจทย์ที่ว่าเราไม่รู้ว่าจะส่งยังไงแล้วนะคะ บางท่านรู้ค่ะ ก็อยากเขียนให้ดีกว่าที่เป็น บางท่านก็จะเขียนเรื่องอะไรดี
อืม
บางท่านรู้นะคะนั่นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะจากนั้นอีกมันมีตั้งมากมายฟังอาจารย์ก็ตั้งหลายชั่วโมงเอาเวลาไหนเขียนอีกนะคะทุกเส้นทางสามารถสร้างทุกข์และความกังวลได้หมดแล้วก็เป็นโจทย์ให้เราสร้างความผาสุกให้ได้ในทุกเส้นทางเช่นกันค่ะ
เชิญออนวิภาค่ะ
ค่ะออนก็เห็นว่าคุณอาเพ็ญศรีเนาะท่านได้มีความกล้าความกล้าของท่านก็คือหนึ่งกล้าที่จะรับแหละว่าตอนนี้ตัวเองไม่รู้ก็กล้าที่จะยินดีในความที่ตัวเองไม่รู้นะคะพอท่านมีความกล้าแล้วท่านก็กล้าที่จะไป ครบและเคารพหมู่มิตรดีนะคะท่านก็เลยได้ข้อมูล อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่การที่ท่านได้ใช้ความกล้าในการที่มาเดินมาของท่านแล้วท่านก็ได้ ความผาสุกซึ่งตอนที่ท่านกังวลนะคะท่านก็ได้ใช้วิบากด้วยแล้วท่านก็ยินดีที่จะใช้วิบากด้วยอันนี้อ่อนอนุโมทนาด้วยนะคะอาเพ็ญศรีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปคุณณัฐิตาค่ะเชิญค่ะ